เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับร้านช่างแอร์ในตำนานนะคะ มีแอร์ล้นหลามมากค่ะ ชื่อร้านวัฒนาแอร์นะคะ อยู่ซอยลาดพร้าวเท่าไหร่นะคะคุณแม่
แปดเจ็ดค่ะ
ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะคะ สรุปกูมาออกอีเวนต์หรือกูมาแต่งหน้า <laughs> แม่ขอไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องติดขนตาสองชั้นสามชั้นนะคะ แต่แม่จะได้เป็น tower เลย <laughs> ส่วนลูกสาวค่ะนี่ค่ะ นั่งโขกกันอยู่นะคะ หลานสาวนี่เป็นช่างแอร์ในตำนานเลย คุณแม่ใช้ทำอะไรรู้ไหมคะ มึงยกแอร์เลื่อนหน่อย คุณวิทย์ก็ถ่ายไม่ถนัด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณแม่จะสวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะติดสกอตเทปให้คุณแม่ก่อนนะคะ เพราะคุณแม่เนี่ยหนังตาค่อนข้างเยอะ หนังตายังบวมขนาดนี้ หนังกีจะบวมขนาดไหน <laughs> เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าไงคุณแม่ คุณแม่บอกว่าเนี่ยจะมาปิดงอกแล้วทำไมฉันอุตส่าห์เลี้ยงให้งอก
เลี้ยงไว้
คุณแม่ปิดข้างบนให้ดำแต่ข้างล่างคุณแม่ไว้สองสีได้ซีกละสี แกงแม่แล้วหนึ่งนะคะ แม่เป็นดาราสาวจากดิสนีย์ค่ะ ครูเอล่าค่ะแสกหนึ่งสีดำอีกแสกหนึ่งสีขาว
เด็กหนึ่ง
<laughs> อ่ะติดให้คุณแม่นิดนึงนะคะ หลับตาค่ะ สวยไม่สวยไม่รู้ แต่ที่รู้รู้รู้ว่างมานานแล้วแม่ต้องไปหาผัวใหม่ในงานนะคุณแม่ โอเคไหมคะ
โอเค
เอาตาโตไปสองชั้นเลยเนี่ยติดสกอตเทปนะขายของหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทนะคะค่ะ
อย่าใส่เยอะฉันชอบงอกงอก
งอกงอกใช่ไหม
อืม
แม่เปิดข้างล่างโชว์ไปเลย
ฉันชอบงอกงอก
<laughs> ชอบงอกงอก
ยังไงมาดามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก
เออ
สรุปมันดีใจหรือมันร้องไห้วะเนี่ย
เออร้องไห้
หน้าตาแบบงงมากนะคะอ่ะเรา confirm ไว้เลยว่าเรามาที่นี่เนี่ยถ้ากูร้อนเนี่ยเสียชื่อร้านนี้นะ
อ๋อไม่มีค่ะสามหมื่นหกพัน บี ที ยู
นั่น
มีแต่เย็นอย่างเดียว
มีแต่เย็นอย่างเดียวแม่บอกว่าจิ๋มขึ้นเกล็ดน้ำแข็งไปแล้วหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
แม่คันนิ้งต้องมา
ใช่
ใช่ไหมคะคุณแม่อ๋อเดี๋ยวเรามาดูนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งก๊อปงานฝั่งข้างๆว่าเขาแต่งกันไปถึงไหนแล้วเอาติดคนอ่าติดสกอตเทปแล้วคุณแม่ลืมตาค่ะ สวยมากสวยประเสริฐประเจ้อ สวยไม่ไหว <laughs> คุณแม่เองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างผิวสวยนะคะแต่เราก็จะใช้รองพื้นเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะเพราะอะไรกลัวแม่ไม่คุ้ม จริงจริงนะคะแม่บอกว่ากลัวเยอะไหมคะคุณแม่กลัวเยอะไหมคะ
กลัวเยอะค่ะ
กลัวเยอะค่ะคุณแม่ไม่กลัวไม่คุ้มเหรอคะ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวค่ะแล้วแม่ถามว่าเอามาทำไมเยอะแยะของอ่ะ
ใช่ ใช่
หนูเอามาขู่ลูกค้าเฉยๆ <laughs> มาขู่ให้แบบว่าเออดูแบบว่าดูเก่งดูมีฐานะดูดีถามใช้หมดไหมอืม
มา
ไม่ถึงครึ่ง <laughs> ไม่ได้ใช้เลยเอามาวางไว้เผื่อๆเอามาขู่ลูกค้าไงคุณแม่
ใช่ เนาะ
ใช่พอเวลาเขาถามใช้อะไรอ่ะใช้ดีอแต่ถามจริงๆใช้อะไร ศิวนา <laughs> ตลาดนัดไม่ได้ไม่ได้อ่ะเราใช้พับอาจารย์ฟูกนะคะเกลี่ยผิวให้คุณแม่นะคะฝั่งนู้นนี่คือแบบว่าแต่งหน้าไว้ฝังไว้สามวันเลยสามวันอ่อน เขาสู้ตายกันจริงๆนะ เราไม่ยอมแพ้นะอยู่บ้านเป็นสาวช่างแอร์ในตำนาน ออกงานเป็นช่างหน้าช่างผมพออยู่อีกทีหนึ่งไปกินเงินเดือน รอบหนึ่งนะคะ manager สาวนะคะ
อืม
อุ้ยตรงนี้ห้ามบอกนะคะเดี๋ยวเราจะ
อ่ะเซนเซอร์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 ชื่อบริษัท
เซ็นเซอร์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 บริษัทนะคะนี่เครียดมากเลยนะคุณวิทย์
ทำไม
ไม่ใช่กลัวแม่ไม่สวยนะ
หืม
ฝนตกแล้วกลัวผมฟีบ <laughs> คุณแม่กลัวผมฟีบไหมคะ
ไม่กลัวเพราะมีช่าง
อื
โน
ม
อย่านะคะอย่านะคะกับหลานเนี่ยไม่ค่อยรักนะปกติอะวันนี้เนี่ยจะใช้มันทำงาน เลยให้มาเลยเนี่ย
เหรอ
ให้เฝ้าตามติดทวงบุญคุณบอกว่านี่นี่ป้ามึงนะอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมลูก
ทำไมคุณวิทย์ไม่ถ่ายคุณวิทย์ต้องถ่าย
ยาย แม่แม่เป็นยายแล้วเหรอ
เป็นย่า
เป็นย่า
ไม่ย่าของคนงานไง แต่ย่าของลูกเนี่ยไม่มียังไม่มี
อ๋อยังไม่มีนะคะ
ย่าของ
นี่กาย เป็นงูเห่าธรรมดาไม่ได้นะต้องกองทัพงูเห่านะของแม่ เผื่อฟีบเผื่อฟีบระหว่างทางเพราะอะไรงานจัดที่บางพีแต่แต่งหน้าที่แถวไหน
<laughs> อืม ลาดพร้าว
ลาดพร้าวแปดเจ็ด แต่แต่งแถวนี้ดีแล้วค่ะหนูจะได้เดินทางสะดวกคุณแม่นึกถึงการ
แค่นี้เองเนาะ
ใช่ค่ะแค่นี้เองนะคะแม่บอกว่าแค่นี้เองนะ
จริงๆเราก็ยังไปล้างเอง
ไปติดแอร์ที่บ้านได้ไปล้างแอร์ได้
ไปแถวนั้นจริงๆ
จริงเหรอคะคุณแม่
เสรีไทยแถวๆนั้นอะไปทางนั้นแหละ
อืมเป็นไงล่ะถ้าใครสนใจนะคะติดต่อแอร์อย่าลืมค่ะชื่อร้านอะไรนะคะคุณแม่
มัทนาแอร์
ร้านวัฒนาแอร์นะคะไม่ใช่วัฒนาสังฆภัณฑ์ <laughs> คนละร้านเนี่ยนะไม่ใช่นะ
ถ้าแม่รำคาญเมียผมเมื่อไหร่บอกนะครับ
เออ แม่จ่ายเพิ่มห้าพันหนูหยุดพูดเลย
เออ <laughs> พูดไปเถอะ
โอเคไหมคะ <laughs> คุณแม่ให้ลูกชายมาถ่ายภาพเป็นที่ระทึกขวัญ
พูดไปเถอะ
<laughs> ว่าอีช่างแต่งหน้าคนนี้มึงต้องจำหน้าให้ได้ ว่าอย่าจ้างมาอีกนะคะเพราะร้ายเหลือเกินนะคะเนี่ยตอนนี้นะคุณแม่แบบสวยมากนะคะแค่เขียนคิ้วเนี่ยสวยไม่ไหว โอ้อุ้ยมีแค่หัวคิ้วก็พอแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเอากล้องไว้แม่ดูเลยเอ้ยเอาเอากระจก
<laughs> มีการเช็ครูปก่อนนะ สวยไม่สวยเช็ครูปก่อน
รอให้มันเสร็จกันดิ
ไม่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 แม่กระจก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 อยู่ใน
น้อง น้องบอกว่า ไม่ให้ดู
อ๋อโอเค
ถ้าเกิดว่าใครขอดูกระจกทุบนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณแม่ห้ามดูเดี๋ยวแม่เรื่องมาก
<laughs>
ไม่ใช่
ทำแบบนี้นะ
ในการแต่งหน้าครั้งนี้นะคะ คุณแม่มีอีกหนึ่งอาชีพ นั่นก็คือหมอดูทางใน นั่นก็คือร่างทรงนั่นเอง
ทำไม
แม่บอกว่าตอนนี้เนี่ย อย่าเข้มมากนะ อย่าดำมากนะ เดี๋ยวเพื่อนตกใจ แล้วแม่ดูกระจกไหม ไม่ได้ดู แม่มีจิตสัมผัสใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ เล่นกับกูด้วยนะคะ ตอนนี้ตาคุณแม่เนี่ย เป็นสีแบบว่าทองทองน้ำตาลน้ำตาลนะคะ
อืม
อ่า บิวไว้ก่อนไง แต่จริงๆทาสีดำไปแล้ว
ถามจริง
พูดเล่นคุณแม่ แม่กำมือบอก ช่วยด้วยเถิด คุณแม่ คุณแม่ท่องนะโมสามจบ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วบอกว่าอุทิศผลบุญผลกุศล
คุณแม่บอกว่า
กุศล
ทั้งหมดให้อีแพม แล้วคุณแม่จะสวยค่ะ คุณแม่ขา
คุณแม่ต้องพูดคำนี้ค่ะขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
แม่บอก
เออใช่
นะคะ และแล้วหมอปลาก็มา
เดี๋ยวฉันจะร้องไห้เลยคอยดู
เดี๋ยวแม่จะร้องไห้นะอย่านะ เดี๋ยวกูให้พี่โนดมาเลยนะ อย่านะ มองกันด้านบนกับคุณแม่ คุณวิทย์
หืม
ฉันพลาดอะไรไปรู้ปะ
ทำไม
กูแต่งหน้าให้แม่ตั้งนาน กูยังไม่ได้ถามชื่อแม่เลย คุณแม่คะ
เออ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบญจาค่ะ
อืมชื่อเพราะมากเลยครับ
มีตาความรัก
<laughs> คุณแม่ชื่อเล่นก็พอค่ะ
ชื่อเพชรค่ะ
ชื่อชื่อคุณเพชรนะคะซึ่งขายแอร์นะคะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สรุปคือง่ายๆนะคะ เป็นระดับเพชรอยู่ที่ แอมเวย์ <laughs> นะคะ ชื่อเพชรเพราะอะไรอยู่ที่ แอมเวย์
ไม่ใช่ครับผมเนี่ยทาง
เดี๋ยวค่อยก่อนไปค่อย
เราก็จะทาลิปสติกให้คุณแม่นะคะ คุณแม่บอกว่าเต็มที่ไหมไม่เต็มนะคะ แม่บอกขออ่อนๆนะคะ ถ้างั้นเราทาให้อย่าเยอะมาก ทาแต่ปากล่าง <laughs> ปากบนไม่ต้องทา จะได้แบบว่าเออดูไม่เยอะเกินไปนะคะ โอเคไหมคะคุณแม่
โอเค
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 แล้วกัดฟัน กัดฟันแล้วหนึ่งนะคะ เราจะไม่ถามคุณแม่นะคะ ว่าชอบสีเข้มหรือสีอ่อน เพราะเดี๋ยวคุณแม่เรื่องมากนะคะ จะหัวเราะ เนี่ยเราตั้งใจทำงานไงคุณแม่จริงๆเนี่ย แต่งหน้าสิบนาทีก็เสร็จแล้ว
อืม
แต่ที่เหลือเพื่อให้ดูเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ตั้งใจงาน แม่เชื่อไหมคะ
เออ
นะคะ ยังมีความมั่นใจอยู่เพราะยังไม่เห็นกระจกนะคะ
อืม
ระวังเถอะ
ทำไมอ่ะ
แซวแม่มากแม่เอาถังน้ำยาแอร์ทุ่มใส่อะ
อืมอยู่ตรงนั้นนะคุณจะมาสิ
<laughs> อย่านะคะ อย่านะคะ
อู้แต่คุณแม่
แม่ทุ่มจริงนะ
คุณแม่สวยมากเลยครับ
โอ้สวยมากเลยคุณแม่ แต่งหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่อวยจนสวยอ่ะ
ต้องเรียกหม่อมแม่แล้วครับสวยขนาดนี้
อ่าหม่อมแม่หม่อมแม่
สวยจริง
สวยจริงน่ะน่ะน่ะใช่ไหมคะคุณพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หนูใช่ไหมคะ หนูใช่ไหมคะที่สวย สวยจริงสวยจริง ดิฉันค่ะที่สวยไม่ใช่แม่
ใช่
นะ ตอนนี้นะคะเป็นการแต่งหน้าที่เหมือนเล่นตลกมากเลยนะคะแม่ขอดูกระจกตลอดเวลานะคะเราก็จะให้คุณแม่ได้ดูกระจกว่าสวยแน่หรือเปล่านะคะ แม่ถ้าสวยชมหนูไม่สวยด่าอีกาย โอเคไหมคะ
สงสัยต้องด่าอีกาย
นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูกระจกนะคะ
ตกใจแน่เลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
อู้
สวยไหม
ตกใจเลยอ่ะ
โอ้ยอย่าเช็ดออกค่ะอะไรคะ
เธอ
แม่เดี๋ยวหนูไลฟ์สดร้องไห้อีกนะ
<laughs> ข่มขู่ลูกค้าเหรอ
ข่มขู่ลูกค้าเหรอเอาคิ้วเธอทำอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
<laughs>
คุณแม่ลองเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ
ส่องกระจกไกลๆนิดนึงค่ะ ดูองค์รวมดูองค์รวมนี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเค
เนี่ย
เมื่อกี้ไง
แม่อย่าเช็ดสิครับแม่
ดูอย่างนี้ไง ไม่ไงลืมไปว่าแม่สายตายาว
อ๋อ
แม่ต้องดูอย่างนี้นะคะ
ดูกระจกอันใหญ่อันอันใหญ่ดีกว่า
อ่ามามามา
อ่ะไป เอาละค่ะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณแม่เพชรนะคะซึ่งคุณแม่เพชรเนี่ยตอนนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่ากลัวเยอะ
อืม
ก็ถ้าแม่ไม่ชอบแม่ก็ไปล้างหน้านะคะ
<laughs> ไม่ล้างแล้ว
ไม่ล้างแล้วเพราะอะไรคะไม่ทันแล้วนะคะตอนนี้ฝนตกค่ะคุณแม่คะ
ไม่ทันแล้ว ค่ะ ใส่หมวกกันน็อค
ใส่หมวกกันน็อกไปงานนะคะทำพิธีรับมอบค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอเคโอเคโอเค ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณวิทย์
ให้แม่ติดแม่ไม่ติดติดเองก็ได้วะ
<laughs>